ตอนนี้หมดทางนี้ต้องเป็นทีแน่ๆ่้ังเอ่ยจะแฟบตาใสอย่าทำหน้าตึงมาเดียวมึงต้องตายสิงง่งที่คิดไว้ัว้นงหวังเดือดอยากต้องตายและต้อง,ลองกลายเป็ตก เดี๋ยวจะต้องพบความพ่ายบตดเดี๋ยวหูมึงจะต้องหายพูดจะทำลายทุกอย่างตู้อย่างคนเกลืนข้าเหมือนกระทิงข้ามึงแล้วไปทิ้งข้างข้างเดี๋ยวที่ตู้เรืองข้ารังความตกใจกับเพื่อนที่ดุเพื่อนที่ไม่นีที่พุดนั้ลาย ตัวได้ขามึงมันน่ารำคาญหยุดเถิดนายม,านาม,มยันสัางคมอย่อนเถิดมันชั่วชาไม่น่าชื่อชมทำตัวตำ้มเป็นที่ตั้งมนุษย์อุบาทไอชาติมาตาเดี๋ยวกูแล้าจะฆ่า หยุดธรระมัโจวันนี้คือเป็นวันตายของท่านพระั์ะลพวกเจ้าทั้งหลายไม่ใช่จอยธรรมาดาเจ้านต้องการเมือหนีไปไหนก็หนีมนหนไม่พ้นฆามันเจ้า้องลี่นเ้องมาข้ามันข้ามตัวนายหดเียนตัวมาดีอานอยกฝ่ายงไม่ได้ตัดตัวเพระว่าท หาหาหาติดอานต้องมีน้อยเยอะเกินโอ้โหตายด้วยนะคะเอาต่อผู้ชมเลยใครไม่ได้นอนตอนนี้จะนําพบพล้ําค่ะ <terum speech from Evangelium> <laughs>